ลังสาดขาวน้อยชนกับลังสาดเพชรสิงหราชลังสาดขาวน้อยชนกับลังสาดเพชรสิงหราชนี่คือลังสาดกับลังสาดขาวน้อยสกุลบานสวนครับ ลังสาดขาวน้อยสกุลบานสวน จากสุราษฎร์ธานีครับจากสุราษฎร์ธานี
เป็นกำลังใจให้กับทีม
จากวัวไส้นะครับจากวัวไส้กับนี้คือ
ข้ามมาเจอ
ลังสาดสิงหราชนะครับลังสาดเพชรสิงหราชของนายอารุณควรจะเรียกว่าไส้ครับ
เอาละครับ ต่อหัวต่อเขาครับ
ลังสาดวัวไส้ออกอาการ
ดำดำดำ
แดงแดงแดงดำครับสำหรับคู่นี้
ตัวตานี กับคนจะเรียกว่าใส่กับเร็ว
หัวใส่กับสุราษฎร์ธานีครับ
ความมันเกิดขึ้นแล้วนะครับที่สนามชนโคบ้านบ่อเหลา
ครับ
ขอบพระคุณมีสามารถมาดูครับขอบพระคุณคุณอมรสุขมงคลขอบพระคุณทีมงานบ่อล้อครับที่อนุญาตให้เราได้ทำการถ่ายทอดสดเพื่อส่งให้กับแฟนๆได้ชมกัน
ลังซาดดำขว้ามือนะครับจากอำเภอวัดไซ ลังสาดแดงสายมือจากสุราษฎร์ธานีนะครับ
มันไว้คนแรงรักตัวนี้ลูกผู้ชายนาถง ของชาเช่า
วันนี้ภาวะอยู่กันเรือ
เอ่อเนี่ยบอกอะไรกับอะไรนะครับ และไม่หลังซัดเอ่อข้าวนะครับ สุราษฎร์ธานี ส่วนหลังซัดดำนะครับอยู่ในหลังแปดสิบเก้านะครับแล้วก็เพียงมีก็น้ำหนานะครับ
เรียบ
กีฬาก็เดี๋ยวว่ากีฬาขึ้นวัว
ขอบพระคุณน้อง
แรงเล่นเล่นกันแรงตรงนี้
เอาละไปยศ
กันไม่กันมานะครับ
ขอบคุณ
เป็นเชิงไป
นะครับน้อง
เล่นการชนลีลาการชน
ไปกิน
จากไปลูกนี้ดอกนี้ครับ
เพราะว่าราคาวัวเพ่งวัวลงนะที่ตา
พบกับคอนเสิร์ตดังๆนะไม่ว่าจะไหนนี่จากไปหลังจอหนังตะลุงครับหลังจากออกหน้าบทครับออกตัวตลกบอกเมืองเสร็จ
แต่ตั้งโพ โทษคมนะครับร้อยร้อยเทกับ กับ ที่มัดแกให้ดูนะเก้าสิบสิบเอ็ดมีนาคม
พี่ชัดชัยก็สิ้นชีวิตไปเลย
หกศูนย์
นี่เอาละก็เดินเข้าไปจังหวะนี้
ทุกคนครับ
สุดยอดเลยครับ
เอาละเขาเกี่ยวเขาครับ
มันนิ่งๆแล้วพอชนกันเลยก็เอาจริงๆนะ
บรรดาผู้สูงอายุก็พ้น
ก็พอครับ ในต้องลุกละ
วัวผู้สูงอายุ
นั่งดูกันสี่คน
ดูกันที่คนครับ
ยอดมาแรงดีทั้งคู่
ลง มวยลงว่าว่าต้องวิน
นี่
คำถามที่เกิดมาจากทางเฟซบุ๊กครับเดี๋ยวให้พี่อมรสุขมงคล
นี่
เสียงกล้อง
นี่ นะครับมาตอบคำถามครับ แต่ในกันในในเร็วมานั่งตรงนี้ นัดมาเที่ยงอย่างปากเรา
มีพอได้ที่พอได้ที่พอได้ที่นะครับ
นี่
นี
แรงนี่แรงครั่บ
เอาละขณะที่ไปที่ข่าวครับวัวนิ่งนี่เราไปข่าวอื่นกันแต่ของวัวเดิมนี่เรามาที่วัว
ขึ้นไปเลยไอ้รถข้าวกดใหญ่รถ อันก็มาอย่างชุดชุดนี้
ลงลงเลยไปได้นาทีแล้วครับลงเลยไปได้นาทีแล้ว
มี
นี่
แต่ตอนนี้ครับผมเทปไปเส้นพงครับ ผู้แทนนครศรีธรรมราช
ขูดซี่นะครับ
ได้มีโอกาสมา พบกับ
ตัวนี้นะครับ
นี่ย่อเข้าไป
ซี่นะครับ
หลังจากขาวนี่ที่หันหลังให้เนี่ย
วันนี้ดำกับรุ่นยอดนะครับ
ยอด
ประสบการณ์ตัวดำมาว่านะครับ
นี่เราดูเดือนเดือดฝัน
ทุกเราจะทำก็จะ
ไอ้ดำอยาก
โอ้
นี่
โห แรงครับแต่ลูกนี้ครับยังพันเด็กขึ้นได้หรือไม่ครับดูกันต่อไป
เรียนนะครับ
นี
จับเข้าไป
่
คอแดงนี่เดินเข้าไปเยอะแรงอย่าง
สูงมีสายยศเป็นงานสนุกสนานครับ
ครับ
น่าล้างด้วยไม่ใช่ล้างน้ำล้างข้อมือโอ้ยโยนไปลูกนี้อีกแล้วครับอัน
นี่
เอา ครับหลังจากเก้าหลังจาก
สุราษฎร์ธานีไปลังนะครับสุราษฎร์ธานีไปลัง ตลาดรุ่นตลาดรัวครับต้นครับ
มันนะครับ กองเชียร์ครับคึกคักเลยครับ เอาเอา
นี่
ช่วงด้วยจังหวะนั้นมัน
ครับ อย่างนี้ชายจังหวะนะครับต้อยหลักทิมต้อยหลักทิม เอา
นี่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 
เข้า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 
เข้าถอย
นี่
จับจิ้มไป
หลังซาดำหลังซาด วัดใจ
มันครับมันครับ
นี่วัดใจกับวัดใจ
สายรถมันรู้นะครับ แต่ว่านครสวรรค์ครับส่งการอีกสุดที่ปากวัน
เข้าว่า
ลงหน้า
สุราษฎร์ธานียังไม่เล่นนะครับสุราษฎร์ธานียังไม่เล่น
มีเฮ มีเฮ
เดี๋ยวว่านะครับ ผมพอนะ
เอาเล่นยกตัวออก
นี่ นำบุกาละนำบุกา
ไม่ยอมนะยังโต้อยู่ตลอดครับ
ไอ้หลังซาจากวัดไส้นะครับหลังซาจากวัดไส้ผมเขา <coughs> หลังซาจากสุราษฎร์นั่นก็เป็นตัวถ้อยกับหลังซาจากสุราษฎร์เป็นตัวถ้อย
เอาละจังหวะนี้
สุราษฎร์แมวนะครับสุราษฎร์แมว
เอาสะดุ้งเอาสะดุ้งมีสะดุ้ง
ครับ ครับข้าว
แทงถอยแทงไม่ไหวดังจับ ดังนี้จับฮุกเข้าไปทันทีเลยนะไม่ไม่ยอมถอยจังหวะครับ
สุราษฎร์ไม่เอานะครับสุราษฎร์ไม่เอา
ครับข้าวต้อยนะครับ
ตรงอีกครั้งหนึ่งครับ สองไม้ครับ
ได้ไม้เดียวนะครับวัดไส้ได้ไม้เดียวกับ ลังซาดรวดไส้กับลังซาดรวดไส้ลังซาดเพชรสิงหราชต้องนายอรุณ ขวดจะเล็กวัดไส้ได้ไม้เดียวกับได้ไม้เดียว
ผมข้ามาถึงครับผมดรใจรุ่งเลย ลึกจังสวัสดีครับสวัสดีคุณเทพไทยและทีมงานอยู่หน้าจอครับโอเคสวัสดีครับ
ไม่เอานะครับไม่เอา
ครับ
หมายจะทิ้งนะครับ
ครับ
เอาชนะแล้วครับ ลังซาดรวดไส้กับ ลังซาดเพชรสิงหราชกับ ลังซาดเพชรสิงหราช นายอรุณควรจาริกเป็นฝ่ายชนะ
ใช่ชนะวัสุราช วัน นะครับ
ครับลังซาดเพชรสิงหราชกับลังซาดเพชรสิงหราชครับเป็นฝ่ายชนะลังซาด
มันได้
ข้าวน้อยสกุลบานพ้นครับ
ผากันไปเรื่อยๆพร้อมกับพิจารณานะครับ ครับ